สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ สัญญาณมาแล้ว แจ้งสสประชุมสภานัดแรก 4 กรกฎาคม เลือกประธานสภา สสรายงานตัวแล้ว 257 คน ยังเหลืออีก 243 คน เผยสสได้รับแจ้ง ให้เข้าร่วมรัฐพิธี 3 กรกฎาคม เปิดประชุมสภานัดแรก เลือกประธานสภา 4 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงภาพรวมการรายงานตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสชุดที่ 26 เป็นวันที่ 4 ที่บริเวณห้องสัมมนาชั้น B1 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยบรรยากาศไม่คึกคัก ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่าย มีสสทยอยเดินทางมารายงานตัวเพียง 14 คน อาทิเช่น นายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ นายสุชาติชมกลิ่น สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ นายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย นายกนวี สืบแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม นายชัชวาล คงอุดม สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ สรุปยอดสสมารายงานตัวตลอดทั้งวันรวมทั้งสิ้น 14 คน แบ่งเป็นพรรคเพื่อไทย 4 คน พรรคภูมิใจไทย 1 คน พรรคพลังประชารัฐ 1 คน พรรครวมไทยสร้างชาติ 6 คน พรรคประชาธิปัตย์ 1 คน และพรรคเป็นธรรม 1 คน รวม 4 วัน วันที่ 20-23 มิถุนายน มีสสมารายงานตัวแล้วทั้งสิ้น 257 คน ยังคงเหลือสสที่ยังไม่มารายงานตัวอีก 243 คน ทั้งนี้ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยังเปิดให้สสมารายงานตัวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ด้วย อย่างไรก็ตามมีการรายงานว่า บรรดาสสได้รับแจ้ง ในเบื้องต้นให้เตรียมเข้าร่วมรัฐพิธีในวันที่ 3 กรกฎาคม และประชุมสภานัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ หมอวรงค์โพสต์พิธาฟ้องหมิ่นผมเรื่องล้มล้าง โอดเจอเรียก 24 ล้านบาท โดยนัดฟังคำพิพากษา 28 มิถุนายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลอาญารัชดา นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรมโดยระบุข้อความดังนี้ ก้าวไกลโดยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ฟ้องหมิ่นผมเรื่องล้มล้างเรียก 24 ล้าน ฟังพิพากษา 28 มิถุนายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลอาญารัชดา ทั้งนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมให้กำลังใจหมอวรงค์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น ส่งกำลังใจให้ครับคุณหมอขณะที่คอมเมนต์หนึ่งระบุว่าฟ้องกลับครับ 48 ล้านอย่าให้ทำข้างเดียว ด้านพิธาหายโควิดโชว์กินกุ้งช่วยเกษตรกรเจอปัญหาราคากุ้งตกเตรียมรายงานตัวที่สภาลงพื้นที่ขอบคุณชาวสมุทรสาครสมุทรสงคราม 27 มิถุนายนนี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อัปเดตอาการล่าสุด หลังจากที่ป่วยโควิดโดยล่าสุดนั้นพิธาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook คู่กับ เด็กหญิงพิพิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์ลูกสาว โดยระบุข้อความว่าเพื่อนๆก้าวไกลเอากุ้งซอสมะขามและกุ้งอบวุ้นเส้นมาฝากจากร้านจรินบางแสนอร่อยมากขอบคุณครับ ช่วงนี้น่ะขอชวนทุกคนมากินกุ้ง ได้ช่วยเพิ่มอุปสงค์ในตลาดกุ้งไทยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเลี้ยงกุ้งไทยกันครับเพราะตอนนี้น่ะราคากุ้งตกต่ำมาก แต่ต้นทุนในการเลี้ยงกุ้งนั้นราคาแพงใครอยากกินกุ้งแบบจัดเต็มราคาถูกกว่าท้องตลาดตอนนี้น่ะทราบมาว่ามีเทศกาลกุ้ง ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร งานมีวันที่ 22-25 มิถุนายน 2566 ครับ ส่วนทางผมนั้นหายจากโควิดแล้วเดี๋ยวจะไปรายงานตัวที่สภาและไปขอบคุณพี่น้องประชาชนจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามในวันที่ 27 มิถุนายนและเจอกันนะครับ กกต.เร่งสอบคดีหุ้นไอทีวีจ่อเรียกพิธาเข้าชี้แจงเพื่อความเป็นธรรม รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับความคืบหน้ากรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติตั้งคณะกรรมการไต่สวนสืบสวนขึ้นมาตรวจสอบกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งและรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา 42 วงเล็บ 3 และมาตรา 151 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือไม่ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างที่คณะกรรมการไต่สวนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริงว่ามีมูลตามที่ปรากฏออกมาหรือไม่ โดยนอกจากพยานเอกสารที่เป็นบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนคลิปเสียงบันทึกการประชุมบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่ยื่นแจ้งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.หลักฐานการถือครองหุ้นต่างๆแล้วสิ่งสำคัญคือการเชิญนายพิธาในฐานะผู้ถูกร้อง มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาด้วยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมรวมทั้งอาจจะมีการขอเรียกพยานเอกสารเพิ่มเติมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเอกสารจากปปช.ด้วยคาดว่าหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วคณะกรรมการไต่สวนจะออกหนังสือเชิญให้นายพิธาเข้ามาชี้แจงเบื้องต้นระยะเวลา 20 วันที่กกต.ให้กรอบการทำงานกับคณะกรรมการไต่สวนจะครบกำหนดภายในเร็วๆนี้ หมอเจตเย้ยพิธาติดล็อกมาตรา 112 เผยมีสวบอกไม่ต้องมาคุย ถ้ายังคิดจะแก้มาตรานี้ เชื่อม็อบมาแน่ แต่ไม่กลัวชี้มีสวจ่อปิดสวิตช์ตัวเอง นายแพทย์เจต ศิระธรานนท์ สวให้สัมภาษณ์ถึงความเคลื่อนไหวของสวในช่วงที่วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกำลังใกล้เข้ามาแล้วว่า สำหรับตนนั้นไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนสวคนอื่นเท่าไหร่เพราะปิดสมัยประชุมส่วนข้อมูลที่ตนได้ รับได้ฟังมาก็มีน้อยจึงไม่สามารถพูดแทนสวกลุ่มต่างๆได้ เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้นางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าการเจรจากับสวให้สนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นไปในทิศทางบวกมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้ติดต่อมาพูดคุยให้ช่วยโหวตนายพิธาหรือไม่นายแพทย์เจตกล่าวว่าส่วนตัวไม่มีโทรมาแต่สวบางคนได้ยินมาว่ามี นายแพทย์เจตกล่าวต่ออีกว่าโดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในลักษณะของการมาขอชี้แจงเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งก็ถูกปฏิเสธไปเพราะสวเขารู้กันว่าการแก้ไขมาตรา 112 มีเหตุมีผลอย่างไรและได้ฟังจากสื่อ ฟังจากทั้งสองฝ่ายแล้วเขาน่ะได้ข้อยุติเขารู้ว่าเป็นอย่างไร เพราะอย่างนั้นน่ะสวเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาชี้แจงเสียเวลานี่คือการฟังจากสวบางคนนะแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อว่าสวคนไหน เมื่อถามถึงสถานการณ์วันโหวตนายกรัฐมนตรีมีการประเมินว่าม็อบจะมาล้อมสภาเพื่อกดดันให้สวนั้นโหวต นายพิธาแรงกดดันภายนอกสภาส่งผลต่อการตัดสินใจของสวหรือไม่นายแพทย์เจตกล่าวว่า ตนตอบแทนสวคนอื่นไม่ได้แต่ส่วนตัวตลอด10ปีเราก็เจอมาตลอดตั้งแต่ม็อบเสื้อแดงหรือม็อบช่วง4ปีที่ผ่านมากรณีอย่างนี้น่ะเราต้องมีความคิดไม่หวั่นไหว และหวั่นไหวไม่ได้เพราะตำแหน่งหน้าที่ของเรานั้นและคิดว่าสวส่วนใหญ่ไม่น่าจะหวั่นไหว คิดว่ามีม็อบแน่เป็นหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต้องวางแผนมาตรการป้องกันเตรียมไว้ซึ่งการมาชุมนุมต้องชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธถ้ามาชุมนุมแล้วมาก่อความวุ่นวายคุกคาม ถ้าทำผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ต้องทำตามกฎหมายและอำนาจหน้าที่นายแพทย์เจตกล่าว เมื่อถามว่าอยากส่งสัญญาณอะไรไปถึงพรรคก้าวไกลหรือไม่ เนื่องจากที่ผ่านมานั้นวิพากษ์วิจารณ์สวอย่างหนักแต่วันนี้กำลังโน้มน้าวให้สวโหวตนายพิธาเป็นนายก นายแพทย์เจตกล่าวว่าเขาติดล็อกตัวเขาเองในเรื่องของมาตรา 112 จริงๆเส้นทางในการเป็นนายกรัฐมนตรีของนายพิธามันก็ไม่ยากจนเกินไปเพียงแต่ปลดล็อกในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 เขาก็มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี